โลตัวนี้ หลังหลัง
เหี้ยเอ้ยบอดบอดแล้วบอดอีก
แล้วปิดคุณวินกูไม่ได้ไง
โอ้ยตึงพอน้อง
ไม่จริงไงบอดไม่จริงไง
เฮ้ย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 เหี้ยเดี๋ยว
เหี้ยกรอบทะลุแสงอะคือแบบเนียนจัดนะเมื่อกี้แล้วแบบทำไปยิงไม่โดนอะ เหี้ย
ครับไหน เดี๋ยวเดินบล็อกอีก
บอกให้ท็อปหนีท็อป
เหี้ยแล้วกูรอดได้ไงอ่ะ
ข้างบน
โอ้ยติดไฟใครเนี่ยไฟมันนี่หว่า ร้อยยี่สิบสี่เคล ร้อยยี่สิบสี่เคล ถ้ามันไม่คิวนะ
สวยระวัง สวยโอ้โห สุดยอด
เลยแบบอัดอย่างเงี้ยไอ้สัตว์ไฮไลท์ไม่ใช่อัดหรอก
ทำไมมันรู้วะ เหี้ยกูโดนตายดิจ้า โอ้ยมันอยู่นี่ด้วยเหรอวะ อ่ะเรียบร้อย
มีมีตรงนี้มีตรงนี้ สวย
เอ้ย
เฟโคนเฟโคนเฟโคนเบ็ดกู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 เฟโคนเฟโคน
มิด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 
ลบสามห้าบิน
จบสอง ขวาเพื่อน
ขวาอืมเฟกโคน
นี่ใจเย็น
เฟก
เฟโคนเฟโคน
Get it, get it done, get it, get it done. 踊れ Get it, get it done, get it, get it done.